อันนี้เป็นการบดวาล์วครับ ที่เห็นหมุนๆนั่นคือ วาล์ว การบดวาล์วก็บดเพื่อให้การปิดเปิดของส่วนผสมไอดี ไอที่เราเรียกว่าไอดีก็เพราะมีส่วนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมัน เราไม่เรียกว่าน้ำมัน หรือเราไม่เรียกว่าอากาศ แต่เราเรียกว่าไอดี บดเพื่อให้ดีเกิด สามารถ อยู่ในพื้นที่ห้องเผาไหม้ได้ นั่นคือส่วนที่เป็นกลมๆแล้วเราเรียกห้องเผาไหม้ เพราะฉะนั้นถ้าวาล์วปิดสนิท กำลังอัดก็จะ ได้มาตรฐานตามที่โรงงานกำหนดมา ว่ารถรุ่นนี้สมควรจะมีกำลังอัดสักเท่าไหร่ แต่ถ้ากำลังอัดไม่ดีเนื่องจากวาล์วรั่ว นอกจากเครื่องยนต์เดินสั่นแล้ว เครื่องยนต์เดินรอบสวิงแล้ว เดินไม่เรียบแล้ว วิ่งไม่มีกำลังแล้ว ยังทำให้ รถ เดินไม่เรียบในรอบเดินเบา แต่ในขณะที่เร่งสูงๆอาจ วิ่งไปได้ แต่รอบเดินเบารอบจะสวิง รอบจะกระตุก รอบจะไม่เรียบ เดินแล้วคนขับรู้สึกแล้วว่ามันสั่น นั้น การบดวาล์ว ก็จะมีหลากหลายวิธี ที่เรากำลังทำกันนี้คือเป็นวิธีแบบบ้านๆ ก็คือประยุกต์ใช้ เพราะว่าถ้าเราจะบดแบบ ใช้เครื่องมือทาง วิชาช่างยนต์ บางทีมันก็นะ มันก็หลุด เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าเป็นการบดตามตำราใส่เข้าไปแล้วมันหลุด เราก็เลยมาประยุกต์ให้เป็นแบบนี้ เพื่ออะไรเพื่อ จะได้บดได้ต่อเนื่อง มันจะไม่หลุดเนี่ย นี่การบดวาล์ว บดวาล์วทำให้ หน้าสัมผัสตรงนี้ มันเรียบ ได้ปิดวาล์วสนิท วาล์วก็เปรียบเสมือนเขื่อน ปิดน้ำเปิดน้ำ วาล์วรถยนต์เหมือนกัน ปิดและเปิดไอดีไอเสีย เพื่อให้เกิดกลวัฒน์การจุดระเบิดดูดอัดระเบิดคาย ครับผม ก็ เป็นไปตามนั้นครับ เดี๋ยว เราจะบอกขั้นตอนต่อไปอีกครั้งหนึ่ง